พีพีประกาศให้โลกรู้บิวกิ้นขโมยจูบแรกของชีวิตอัปเดตอาการคุณแม่ออกจากโรงพยาบาลแล้ว จบคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกไปแล้วอย่างดีงามสำหรับบิวกิ้นพุทธิพงศ์อัศรัตนกุลที่มีพีพีกฤษฏ์อำนวยเดชกรเป็นแขกรับเชิญแถมมีซีนไวรัลเลขโมยจุ๊บแก้มกลางเวทีล่าสุดทั้งสองคนมาร่วมงาน ICONSIAM The 5th Anniversary of the Icon Unrivaled ณ True Icon Hall ชั้น 7 ไอคอนสยาม เปิดใจถึงเรื่องดังกล่าว รวมถึงพีพีได้อัปเดตอาการป่วยคุณแม่ที่ตอนนี้ออกจากโรงพยาบาลแล้ว คอนเสิร์ตที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้าง บิวกิ้น ดีใจที่ผ่านมันมาได้ครับมันก็เป็นความท้าทายครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตครั้งหนึ่ง ที่ผมมีโอกาสได้ลงไปทำอะไรหลายๆ อย่างได้พัฒนาตัวเองทั้งเรื่องของการ perform การร้อง รู้สึกว่าเราเก่งขึ้นอีกระดับหนึ่ง หลายโชว์เซอร์ไพรส์มาก เราก็พยายามจะทำอะไรให้มันพิเศษ สมกับการเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกอยากให้คนมาแล้วเราก็รู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นเหมือนที่ผ่านมา ที่ทุกคนอาจจะเคยเห็นหรือรู้สึกเท่าเดิม ซีนเปิดตัวจากที่สูงกลัวไหม พีพี มันก็มีสั่นๆบ้างเพราะมันค่อนข้างสูงแต่ว่าเราก็ได้ซ้อมกันมาแล้วขอฟ้องเลยคอนเสิร์ตนี้นะหนูซ้อมยิ่งกว่าคอนเสิร์ตหนูอีกนะเหนื่อยก็เหนื่อยร้องเพลงก็เยอะค่าตัวก็ไม่ได้นะหรือเขาให้ตั้งแต่วันแรกที่เขาหอมแก้มเรา ฟรีก็ได้พี่ไปดูภาพได้เลยหนูไม่ได้สมยอมเรียกว่าโดนขโมยหอมจูบแรกของหนูจังหวะนั้นก็ตกใจนิดหนึ่งแต่ก็เล่นเล่นกันนี่แหละบิวกิ้นโอ้ยตกใจนิดหนึ่งทำเป็นตกใจโถ แหมหัวเราะขออนุญาตอัปเดตเรื่องคุณแม่พีพีคุณแม่ได้กลับบ้านแล้วเมื่อวานเพิ่งกลับมาวันแรกคือคุณแม่ก็ดีขึ้นเรื่อยๆมีพยาบาลมาดูแลอยู่ที่บ้านแล้วจะมีการ check up คุณแม่ทุก1 หรือ 2 อาทิตย์แต่ว่าคุณแม่ก็จะมีการลืมเรื่องราวบางอย่างไปนิดนึงแต่ก็ยังด่าหนูได้อยู่ช่วงนี้เขาไม่เล่นโทรศัพท์เลยเหมือนเขาลืมวิธีเล่น Facebook ไปด้วยทีว่าเรื่องพวกนี้มันก็เกิดจากอาการอักเสบทางสมองและตัวโรคที่เขาเป็นด้วยก็คือภูมิคุ้มกันทำลายตัวเองมันก็เลยทำให้มีเอฟเฟกต์กับเรื่องความจำบางอย่างของเขาตอนนี้สบายใจและโล่งใจขึ้นหรือยังพีพีโล่งครับคือจริงๆโล่งตั้งแต่คุณแม่เริ่มตื่นที่ ICU แล้วเหมือนเราทุกคนพยายามเฝ้ารอกันอยู่ว่าเขาจะดีขึ้นไหมหรือเหมือนการรักษามัน active ขึ้นจริงหรือเปล่าแต่พอเขาตื่นขึ้นมาแล้วเขาจำชื่อเราได้จำคนในครอบครัวได้และจำเพื่อนๆได้ก็ดีใจมากๆเขาจำบิวกิ้นได้ด้วยเรียกชื่อคนแรกเลยบิวกิ้นก็ให้กำลังใจตลอดเวลาเลย บิวกิ้น มันก็คือการไปให้กำลังใจทั้งแม่เขา แล้วก็ตัวพีพีและให้กำลังใจทั้งครอบครัวมากกว่า เพราะว่าเวลามีปัญหาอะไรเราก็ช่วยกันอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นทางใจผมก็เต็มที่อยู่แล้ว และก็กลับกัน วันหนึ่งถ้าผมมีปัญหาอะไรพีพีก็พร้อมที่จะช่วยผม หลังจากคุณแม่กลับมาอยากทานอะไรเป็นพิเศษไหม พีพีพฤติกรรมเขาเปลี่ยนนิดนึงเหมือนกับคนที่เคยกินเผ็ดเขาก็จะไม่อยากกินเผ็ดแล้ว ช่วงนี้กินอะไรไม่ค่อยได้ด้วยแหละ เหมือนเขาเคยใส่เครื่องช่วยหายใจมาก็ยังมีแผลอยู่ในช่วงคอช่วงปากก็ยังกลืนได้ยาก ต้องทำกายภาพอีก พอเป็นโรคเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันหมอก็อาจจะห้ามออกไปใช้ชีวิตข้างนอกตลอนเยอะๆกลัวเสี่ยงจะติดเชื้อ เพราะว่ามีโอกาสจะติดเชื้อง่ายกว่า